เมื่อกี้นี้เรามีปัญหาตอนที่เราถ่ายทอดสด ปรากฏว่า Facebook เขาระบุว่าต่อไปนี้ จะถ่ายทอดอะไรต้องใส่ชื่อรายการด้วย เพราะเขาอยากจะรู้ว่าเราถ่ายทอดเรื่องอะไร ก็แท้จริงแล้วก็คือบอกว่า ถ้าหากเราล้ำไปเขาจะลบเราก็จะไม่ให้เราถ่ายทอด ก็เอา ก็ดีครับเขาบอกบอกมาอย่างนี้ก็ดีละผมกำลังทดสอบว่า ท่านสามารถรับรายการนี้ได้หรือเปล่า นะครับ ถ้าได้ก็ช่วยหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เขาบอกว่าอะไรอะ โพสต์สดแล้วยังข้ามไปที่เพจอื่นๆไหม แชร์ไปตามจำนวนผู้รับชมผมกดแชร์เลยเนาะ อ๋อมันก็ไม่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไปเจ็ดเก้าไปกาแฟเจ็ดเก้านะครับผมก็กดบันทึก นะ อ่ะแล้วเป็นยังไงเขาว่ากันนะครับ ก็ลองดูนะ เขาบอกว่าแสดงความคิดเห็นยังไม่ได้ตั้งค่าผมตั้งให้ ครับ ตาม ผู้ติดตามมาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าอะไรตามผู้ติดตามแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไงก็ช่วยเขียนติดตามมาด้วย แต่ก็อาจจะมองไม่เห็นหรอก <laughs> ผมก็พูดไปให้ว่ารายการลดโรคเนี่ยครับ ก็มี โรค รอเรือกับโลกลอลิง เราทดสอบไปแล้วเมื่อวานเมื่อวานเราทดสอบไปทีนึงละ แต่วันนี้ พรุ่งนี้ จะออกกับคุณพัชชา รายการ ลดโรคและลดโลก ที่เป็นอย่างนี้เพราะในสังคมปัจจุบันนี้ครับ เรามีโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างมากๆเลย ขนาดท้องผูกเนี่ยครับ ก็มีผลทำให้หงุดหงิด ทำให้พิจารณาชีวิตอย่างบกพร่อง ก็ข้ามไปที่โลกโลก โลกโลกตอนนี้เป็นยังไงครับ ถ้าเราจะจะดูเห็นว่า ทำไมมันเกิดม็อบที่นู่นที่นี่ไม่ใช่ผมกำลังไม่ได้พูดถึงของเราอย่างเดียวนะ มันเกิดทั้งโลกครับ นะ แล้ว ตัวหลักใหญ่ใจความเจ้าของ ทฤษฎี ประชาธิปไตย ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินตอนนี้ ในอเมริกากำลังเดือดร้อนมากเรื่องประชาชนกำลังใช้สิทธิเสรีภาพ อย่างยอดเยี่ยม และสิทธิเสรีภาพอันนี้ครับ มันกำลังทำลายประชาชนเอง เช่น ไม่เช่นของแท้ การที่โควิดระบาดในอเมริกาตอนนี้ผู้คนบาดเจ็บ ติดเชื้อวันละ แปดหมื่น คนนะครับ วันละ แปดหมื่น คน แล้วผู้ปกครองประเทศก็ต้อง นะ จริงๆก็ต้องใช้อำนาจอ่ะเพราะว่า ในโลก โลก ปรากฏว่ามี หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทย ใช้วิธีสวมหน้ากากเพื่อ ลดโรคโควิด สิบเก้า แล้วได้ผลด้วย แล้วหลายๆในประเทศที่ใช้หน้ากากเยอะๆเขาได้จริงๆในยุโรปในอเมริกาก็มีปัญหา พอประกาศจะให้ ใส่หน้ากาก มีการเดินกระบวนมีการ ไม่ยอมแสดงอาการขัดขืนแล้วก็ใช้ อย่างที่ว่าเนี่ย ลัทธิประชาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่ เพราะประชาชนเป็นใหญ่ ก็ การใช้กฎหมายเพื่อจะมาบังคับประชาชนให้ใส่หน้ากากไม่ยอม ไม่ยอมก็เกิดการขัดขืน การเดินขบวน แล้วอย่างว่าแหละพอผู้คนเดินมากเข้ามากเข้าครับ มีผู้คนจำนวนหนึ่งนะ เดินทะลุ ไอ้อย่างเนี้ยเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยจำได้ไหมครับครั้งหนึ่ง ที่บอกว่าถ้าไปทำอย่างเนี้ย ประชาชนอาจจะตกใจ ตกใจแล้ววิ่งเข้าไปในห้างสรรพสินค้า แล้วก็ไปเอาไอ้นู่นไอ้นี่ของห้างสรรพสินค้าขึ้นมา หรือแม้แต่ ทำให้ไฟลุกไหม้ได้อย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันกำลังเกิดในอเมริกาครับ เกิดอย่างใหญ่โตมโหฬาร ตำรวจก็เริ่ม หงุดหงิดนะผมว่าหรือตำรวจก็กลัวตายเหมือนกันนะนะ ถ้าผู้คน นะถือถือมีดถืออาวุธวิ่งมาเนี่ย ท่านก็ไม่เสี่ยงด้วยท่านก็ยิงเอาเลยครับ เมื่อวานนี้ฟิลาเดลเฟียก็ยิง ยิงตายไปหนึ่งศพ พอยิงตายไปหนึ่งศพโอ้โห ทีนี้ตำรวจจำนวนนิดไม่สู้กับ ผู้คนที่กำลังใช้อำนาจ ประชาธิปไตย ไล่ตีตำรวจ ใช่ไหมพอไล่ตีตำรวจทีนี้ครับ ก็ไม่ได้ฉีดน้ำแล้วแหละก็กระสุนยางกระสุนจริงสลับกันไปเละเทะ ใช่ไหมเราก็มาถึงว่าเออ เราก็ควรจะพูดเรื่อง การลดโรค และลดโลกไปด้วยกัน โรคหลายเรื่องนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องราว แม้แต่การดื่มกาแฟเนี่ย การดื่มกาแฟมีบางคน ดื่มกาแฟแล้ว เอ่อเกิดฉุนเฉียวแบบบังคับตัวเองไม่ได้แล้วบางคนก้าวร้าวพอฉุนเฉียวแล้วชอบชกต่อย ก็เป็นปัญหา บางทีตัวเองทำไปแล้วเพิ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะครับสมัยนั้นดอกเตอร์กสันบอกก็เพราะแกกินกาแฟ <laughs> ไม่ใช่เอามากาแฟมาสวนทวารนะครับดื่มกาแฟจำนวนหนึ่งแล้วมันสามารถ ขึ้นไป กระตุ้นส่วนก้าวร้าวของสมองได้แต่ว่าไม่ได้เป็นทุกคนนะหนึ่งในหมื่น อย่างนี้ครับก็ เรื่องราวที่เราต้องมาเล่าให้กันฟังไง เราก็มาถึง ผมก็มาทดลอง กำลังทดทดลองรายการแล้วก็จะค่อยๆบอกพวกเราว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ผมก็อย่างนี้ครับ ใจเย็นๆค่อยๆแก้ไขกันไป แต่รายการ เมื่อเช้า นะครับ รายการเมื่อเช้าที่ถ่ายทอดสดไปอ่ะ ก็เนื่องจากโปรแกรมไม่เรียบร้อยก็ใช้กล้องถ่ายเพราะฉะนั้นฉากหลังก็สีเขียว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับ ที่เราใส่ฉากหลังใหม่แล้ว เดี๋ยวผมส่งไปให้ใหม่ท่านก็ไปดูใน เครือข่ายจิต อาสาเพื่อสังคม ก็คือใน YouTube นะครับ ก็ จะสดใสหน่อยนะ ก็ มาก็อย่างนี้ครับก็เล่าเล่าให้กันฟัง ก็ไหนๆมาคุยละผมจะคุยเรื่องทั่วๆไปว่า ผมกำลังคิดว่าทุกๆวันพฤหัส เวลาไหนก็แล้วแต่สะดวกท่านก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้แต่ผมมาท่านก็จะได้เห็นน่ะ ส่วนมากก็จะเข้ามาในรายการนี้แหละตอนแรกคิดว่าจะไปเข้าใน ลดโลกโดยตรงเอาอยู่ในนี้นะครับเพื่อพวกเราเข้ามาแล้วจะได้ดูได้ นะครับ ก็ในฐานะฐานะที่ตอนนี้มีหลายหลายท่านท่านบอกว่าท่านอายุเจ็ดสิบกว่าท่านถ้าเท่ากันเนี่ย ก็ให้รู้ว่ารู้ว่า คือผมชอบอาจารย์นายแพทย์เสนออินทรสุขศรี ท่านบอกว่าพอผู้คนอายุมากขึ้นเช่นพวกผมเนี่ย อายุมากขึ้นก็จำได้แต่เรื่องเก่าๆจำได้แต่เรื่องเก่าๆเรื่องใหม่จำไม่ค่อยได้แล้วเรื่องเก่าๆเนี่ยนะครับ มักจะจำได้แต่เรื่องไม่ค่อยดี เรื่องไม่ค่อยดีแล้วก็ไอ้เรื่องไม่ค่อยดีพวกเนี้ยก็จะมาเล่าให้ลูกหลานฟัง ว่าอย่าทำอย่างนี้นะลุงเคยทำแล้วมันไม่ได้เรื่องปู่เคยทำแล้วไม่ได้เรื่องก็อย่าทำ ทำแล้วมันไม่ดีใช่ไหม แล้วก็อีกเนื่องจาก อายุปูนี้ก็จะลืมอีก ลืมว่าได้เล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟัง อาจจะเล่าไปตั้งร้อยร้อยเที่ยวแล้ว เล่าจนลูกหลานจำได้ทุกขั้นตอน ใช่ไหม ทีนี้ บางทีลูกหลานถ้าลูกหลานกตัญญู เธอหนูหนูทั้งหลายก็ทนฟัง แต่พอหนักเข้าหนักเข้าอาจจะไม่ทน นะครับ ก็แสดงอาการ ค่อยๆขยับแล้วหายไป ก็กลายเป็น ตาแก่ตาฟางพูดคนเดียวลูกหลานไม่อยู่สักคน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา บอกพวกเราผมนะบอกพวกเราที่อายุเจ็ดสิบขึ้นไปนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะจำได้แต่เรื่องเก่าๆแล้วเรื่องใหม่ๆเราจำไม่ค่อยได้ แต่ที่สำคัญที่สุด ตอนเรื่องมีบางเรื่องจำได้แต่ว่าตอนนั้นเราเก่งมาก ขับรถถึงไหนถึงกัน ถ้าเล่าเฉยๆไม่เป็นไร แต่เกิดจะไปขับรถแล้วทำเหมือนสมัยหนุ่มๆไม่ได้นะครับ ไม่ได้หรอก ผมก็ ไปก็ตอนนี้อายุมากแล้วนะเขาก็บอกให้ไปเลี้ยงรุ่น ได้คุยกันเรื่องเก่าๆแล้วไม่มีใครเบื่อเพราะทุกคนก็เล่าเรื่องเก่าๆทั้งนั้น แต่ก็จะมีเรื่องใหม่ เรื่องใหม่ที่ รู้สึกถูกลูกบังคับข่มเหง นะ ตอนนี้ได้ยินบ่อยที่สุดก็คือลูกไม่ให้ขับรถ ลูกไม่ให้ขับรถ นะครับ ขนาดไปจ้างคนรถมาขับรถให้ <laughs> พ่อจะไปไหนเดี๋ยวให้คนขับรถไปส่ง ใช่ไหม ก็ ไม่พอใจ <laughs> เพราะจะขับเอง ฉันยังขับเองได้ แล้วโดยเฉพาะที่มีปัญหานี่คุณหมอทั้งนั้นเลยครับ คุณหมอระดับศาสตราจารย์เลยนะ โดนลูกซึ่งเป็นคุณหมอรุ่นใหม่ก็มาบอกว่า พ่ออย่าดื้อนะพ่ออายุแค่นี้แล้วพ่อก็รู้ นะพ่อเป็นหมอด้วยนะเนี่ยศาสตราจารย์นะพอลูกเรียกศาสตราจารย์ก็โกรธหาว่าลูกมา คือล้อเลียนตำแหน่ง ใช่ไหม ก็ พ่อต้องรู้สิอายุขนาดนี้ก็ต้องตาฟางก็ ฉันรู้สิฉันไม่ขับรถกลางคืนเว้ยอ่า แต่กลางกลางวันก็ไม่น่าขับแล้วพ่อ แล้วก็มาทฤษฎีทีนี้ก็เล่าทฤษฎีมีหลายทฤษฎีมากว่า ฝรั่งเขาบอกอายุมากแล้วควรไม่อย่าเลิกขับรถ เพราะว่าการขับรถเนี่ย มันทำให้เรา ใช้สมอง ใช้ประสาทอัตโนมัติทุกอย่างหมดเลยนะเช่นการเข้าเกียร์ การมองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาการบีบแตรการเปิดไฟทุกอย่าง สมองไม่ได้สั่งนะมันทำได้ตามอัตโนมัติ ตรงนี้เหยียบคันเร่งถอนเบรกเหยียบเบรกใส่ถอนคันเร่งอะไรเงี้ย อันนี้มันได้เป็นการฝึก ถ้าหากเราไม่ขับรถเลยสมองไม่ได้ฝึกมันก็ไม่ได้ใช้มันก็ฝ่อไปหมดเลย อันนี้ก็ คุณศาสตราจารย์นายแพทย์บอกลูกสาวนะ ก็ พอคุยแต่ว่าผลสุดท้าย มามาเรียกรถเที่ยวนี้เห็นคนขับรถนั่งไหวๆอยู่หน้าอยู่หน้าห้องอาหาร ใช่ไหม ก็เอาหน้าลูกเขา เขาเป็นห่วงเรามีลูกกตัญญูอย่างนี้ไปหาที่ไหน นะ ก็ เราก็เล่ากันเฮฮา พอเฮฮามากๆวันหนึ่งลูกสาวมาเองเนี่ย พอลูกสาวเพื่อนมาก็คือหลานเราอะเนาะ แล้วก็บอกเออ พอเขาชมเชยว่าลูกเก่งขยันดีลูกเขารู้เลย มีอย่างเดียวแหละค่ะ หนูโกรธหนูไม่เพราะหนูไม่ยอมให้ขับรถเอาวันนี้ทำไมก็หนูขับมา <laughs> ไอ้เจ้า ศาสตราจารย์ก็แหมมองก็บอกว่าอย่าพูดไงอ่าอย่าจะเสียงดังอย่างนี้พูดก็ดีแล้วลูกนะ เราก็อย่างเนี้ยในในเรื่องของผู้แก่ผู้เฒ่าเล่ากัน ในขบวนการของผมนะครับมีกติกา การเมืองไม่พูดศาสนาไม่เอาไม่ใช่คนบาปนะเพราะว่าในนั้นมีศาสนาอยู่สองสามศาสนาอยู่ด้วยกัน ถ้ายกขึ้นมาเดี๋ยวทะเลาะกัน นะ ทะเลาะกันเที่ยวนี้เห็นไหม ใน ในโลกนี้ที่ทะเลาะกันแรงมากเลย อย่างหนึ่งก็บอกว่า คือ no God มีศาสนาเขาบอกไม่มีพระเจ้านะเขามีของเขาศาสดาอยู่องค์เดียวอ่ะ ไอ้ทางโน้นก็บอก เฮ้ย พระเจ้าเป็นผู้สร้างแกมาแกมาอย่างนี้ได้ยังไง นี่ถ้าคุยกันนี้ฆ่ากันนะครับ ฆ่ากันนะ แล้วเราอ่ะ เราก็แหมบางทีนะ ศาสนาพุทธของเราเดี๋ยวนี้ก็แหมเอ้ยแตกไปเป็นนิกายเยอะแยะหมด ไม่ต้องศาสนาอื่นละนับถือศาสนาพุทธเนี่ยยังจะตีกันเรื่องศาสนาพุทธเลย นะ เราก็เลยตกลงกันว่า เราไม่คุยกันนะเรื่องศาสนา เพราะแล้วก็เราก็จะไม่คุยกันเรื่องการเมืองด้วย ใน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 หมู่เราเราเนี่ยไม่พูดเพราะฉะนั้นก็จะสนุกมากเลยไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนู่น แล้วก็ ไปพวกหนึ่งก็ไปตีกอล์ฟพวกหนึ่งก็ไป ดู ดูอะไรครับ ดูเขาประกอบอาหาร คือไปกินนั่นแหละ เดินนั่งรถใต้ดินโผล่รถใต้ดินกินอาหารร้านนี้ร้านนู้น อายุปูนนี้แล้วเข้าไปตั้งกินทั้งสี่แห่ง แล้วกลับมายังมาบ่นปวดท้อง แล้วคนที่บ่นที่สุดก็คือนายแพทย์ทั้งหลายนี่แหละก็บอกว่าหน้านานๆปล่อยผีทีหนึ่งนะก็ปล่อยไปก็เอาสิครับเอาสิครับไม่ว่าอะไร ก็ทีนี้ผมก็ลองบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเรื่องการรักษาตัวรักษาสุขภาพก็อย่าพูดเลยว่านะ มีมาอีกแล้วนะ เรื่องสุขภาพก็ทะเลาะกันได้นะครับ อ่าทะเลาะกันได้ กัญชากินดีกัญชากินไม่ดี ใช่ไหม อ่าออกกำลังกายแกว่งแขนไม่ดีเดินไม่ดีโอ้ สารพัดแบบเฮ้ยไอ้นี่กลายเป็นทะเลาะกันไม่เอาไม่เอาไปคุยอย่างอื่น นะครับไอ้เรื่องอย่างอื่นที่คุยกันนะนะ นินทากาเลเหมือนเทน้ำเนี่ย เจ้านินทาพวกเนี้ย สนุกสนานหัวเราะ เรื่องราวต่างๆที่เอามานินทากันล้วนแล้วแต่เรื่องไม่จริงทั้งหมดเลยมันน่าหัวเราะจริงๆนะครับ ก็เนี่ยมานี่ผมทดลองแล้ว ก็ไม่มี ใครว่าอะไรกันเนาะก็ตกลงก็ ลองทดลองแค่นี้แล้วเดี๋ยวผมไปใส่ใน ยูทูบ ชม เครือข่ายจิตอาสาเพื่อสังคมนะครับลองดูนะ